เมื่อเราได้จุดเทียนใจ ไฟนิรันดรชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ให้เปลือกตา แค่ สัมผัสกันเบาๆเท่านั้นเอง เหมือนเราหลับตาพลิมพลิม เปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ แค่คล้ายกับปลือตานิดหน่อย พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ตั้งแต่ศีรษะ กล้ามเนื้อบริเวณหน้า ลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าเนี่ย ให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ปรับท่านั่ง ให้ถูกส่วน ให้พอดีพอดีแล้วก็ทำใจเย็นเย็น ให้ใจใสใส ให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน บ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ให้ทำใจให้เบิกบานแช่มชื่น ให้ใจใสใส เยือกเย็นนะจ๊ะ ใจใสใส ใจเย็นเย็น แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ จะจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่า เหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ทำใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้นึกถึง เครื่องหมาย ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นเพชรใสๆ หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับแก้วตาของเรา หรือขนาดไหนก็ได้ แล้วแต่ ใจของเราชอบนะจ๊ะ ให้นึกถึงเครื่องหมายนี้เนี่ย เป็นแลนด์มาร์คที่หยุดใจของเรา ว่าใจจะต้องมาหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่กลางท้อง ระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ ในกำหนดเครื่องหมายอย่างนั้นนะ แลนด์มาร์คที่หยุดใจของเรา ให้ค่อยๆนึก อย่างเบาๆสบายๆ ธรรมดาธรรมดานะ คล้ายๆกับเรานึกถึงภาพ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวในอากาศ หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะ ให้นึกอย่างสบายๆอย่าไปเน้นอย่าไปเค้นภาพนะจ๊ะ นึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน นึกไม่ออก ก็ไม่เป็นไร ให้เรารู้ว่าใจเราเนี่ยจะต้องนำมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้นึกอย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ได้บริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา สัมมาอรหัง ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ มันดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ผ่านมาที่ดวงใสๆหรือบริกรรมนิมิตดังกล่าวนะจ๊ะ กลายเป็นเสียงที่มาจากแรงแห่ง อานุภาพ อันไม่มีประมาณ แรงแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะมากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย หรืออย่างน้อยก็วิบากกรรมวิบากมารต่างๆเป็นต้น หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดีนะจ๊ะ ให้เสียงของคำภาวนาเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านักให้พอดีพอดี ที่เรามีความรู้สึกว่า สบายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ทุกครั้งที่ ภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ คือจับภาพที่เราพอนึกได้ แปะติดไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บริเวณกลางท้องที่เรามั่นใจว่า นี่คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งแห่งความสำคัญ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจของท่านจะกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ที่เดียว ตำแหน่งเดียวกัน ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ตั้งแต่ เบื้องต้น ที่ยังเป็นปุถุชน จนกระทั่ง เป็นพระอริยเจ้า บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกพระองค์จะต้อง นำใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อท่านปล่อยวาง โดยทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่ง ใจก็จะนิ่งอย่างเดียว เพราะจะเห็นว่าชีวิตในสังสารวัฏ หรือการเวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่ไม่ปลอดภัย เนื่องจากว่าทุกชีวิต ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งความเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้นแล้วล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ แม้กระทั่งโลกใบนี้ สักวันหนึ่งก็ต้อง ล่มสลายด้วยกับวินาศต่างๆ เพราะฉะนั้นท่านก็เบื่อหน่ายชีวิตการเวียนว่ายแต่เกิด ที่ทำให้มีแต่ความทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางหรือว่าชนชั้นสูง ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นสูงก็ทุกข์แบบ ชนชั้นสูง คนจนก็ทุกข์อย่างหนึ่ง เศรษฐีก็ทุกข์อีกอย่างหนึ่ง มีทุกข์ที่เหมือนกันคือความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่ เป็นที่รัก ของรักของชอบใจ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ้าง หรือปรารถนาสิ่งไหนไม่ได้ดังใจบ้าง เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อทุกๆชีวิตมีสภาพอย่างนี้ ท่านจึงเบื่อหน่าย ชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามนี่ ดังนั้นท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง และใจของท่านก็จะกลับเข้ามาสู่ภายใน หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย ที่เดียว ตำแหน่งเดียวกันนะจ๊ะ ทุกพระองค์เลย เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนก็จะต้อง เดินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการนำใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ประกอบบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังเรื่อยไปเลย ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไปเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งๆ นุ่มๆ ให้รู้ทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ